โรงเรียนอนุบาลเบญจลักษ์ ตั้งอยู่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขตสี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สองงาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอัศวิน เกษสร องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับ ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคู่มือการศึกษา การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริม พัฒนาผู้เรียน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดหาทุนการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนในการพัฒนาสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาผู้เรียน มีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดระดมทุนและทรัพยากรต่างๆ เพื่อมาพัฒนาโรงเรียนในหลากหลายรูปแบบ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางด้านการครองตน ครองงาน ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา จากการบริหารงาน การดำเนินงานที่ผ่านมา นักเรียนมีความกระตือรือร้น มีความสุขในการเรียนรู้ กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ สดใสตามวัย ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีพลังในการพัฒนาทุกๆด้าน